อัพเดท ข่าว สพฐ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การรักษาป่าไม้เพื่อบรรเทาอุทกภัย บทบาทสำคัญในการจัดการภัยพิบัติทางธรรมชาติ ผู้บริหาร สพฐ ร่วมประชุมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครั้งที่ เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สพฐ ประชุมจัดทำร่างนโยบายและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการรับนักเรียนสังกัด สพฐ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สพฐ ติดตามสถานการณ์น้ำท่วม และติดตามการฟื้นฟูการจัดการเรียนการสอน รวมทั้งการฟื้นฟูสถานศึกษาให้กับโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย สพฐ มุ่งสร้างความสุขให้นักเรียน ครู และบุคลากร ทางการศึกษา เปิดช่องทางการรับเรื่องร้องทุกข์ภายใต้ การดำเนินการของศูนย์บริหารความสุข และความปลอดภัย สพฐ สพฐ เข้ม ห้ามครูลงโทษนักเรียนไม่เหมาะสม ย้ำ ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเด็กเป็นสำคัญ สพฐ ภูมิใจน้องๆ นักเรียนทั้ง เจ็ด คนที่ผ่านการคัดเลือก เป็นนักแสดงโขน มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักรกราวตาม